เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะคนสำคัญสำหรับแนวรับของทีมเราอย่างทางอิบราฮิม่า โคนาเต้ปากกหลังเฟรนช์แมนกันก่อนเลย เขาย้ายจากอาเบไรป์ซิกมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยสนนราคา สามสิบหก ล้านปอนด์ซึ่งในช่วงแรกเจ้าตัวก็ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามจากทางเยอร์เกนคล็อปมากเท่าใดนัก ทว่าเขาก็ค่อยๆปรับตัวและก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมได้สำเร็จในฐานะคู่หูตัวหลักของทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกหลังภูผาน้ำแข็งของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เจ้าตัวเอาชนะทั้งโจโกเมสและโจเอลมาติฟสองแกนหลักดั้งเดิมของทีมซึ่งไม่เพียงแต่ผลงานที่ยอดเยี่ยมในระดับสโมสรเท่านั้นแต่เขายังไปฉายแสงกับทีมชาติฝรั่งเศสอีกด้วย ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มาให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางยูโรสปอร์ตสื่อชื่อดังและในการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวนั้นเองเขาก็ได้พูดเปิดใจถึงความรู้สึกของการมาสวมเสื้อของลิเวอร์พูลลงสนาม ทั้งนี้โคนาเต้ยังได้ยืนยันหนักแน่นถึงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของตัวเองว่าตั้งใจจะอยู่ค้าแข้งกับสโมสรในระยะยาวและไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนทีมในอนาคตอันใกล้อย่างแน่นอน เมื่อคุณได้มาเล่นให้กับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลแล้วด้วยความสัตย์จริงเลยนะคำถามที่ตามมาก็คือแล้วคุณจะสามารถย้ายไปที่ไหนได้อีกล่ะจริงไหมนั่นคือสิ่งที่คุณต้องถามกับตัวเองโคนาเต้กล่าว อย่างไรก็ตามการที่คุณจะทำให้นี่กลายมาเป็นสโมสรสุดท้ายในเส้นทางอาชีพของคุณได้นั้นมันมีหลายปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องและในส่วนของตัวคุณเองก็ต้องโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุด เป้าหมายของผมก็คือการได้เป็นส่วนหนึ่งของลิเวอร์พูลทั้งในระยะสั้นและระยะยาวจากนั้นแน่นอนว่ามันก็รวมถึงการช่วยให้สโมสรคว้าแชมป์ทุกอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวที่สองของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่เป็นคนที่อาจจะย้ายทีมออกไปกันบ้าง นั่นก็คือในรายของคีวินเคเรเฮอร์นายด่านดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราที่แม้ว่าจะเป็นตัวสำรองอดทนของทางอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งประจำถิ่นแอนฟิลด์แต่เขาก็ได้รับการยกย่องจากทางเยอร์เกนคล็อปเลยว่านี่คือโกมือสองที่เก่งที่สุดของโลกณเวลานี้แต่แน่นอนว่าในมุมมองของเจ้าตัวเองแล้วนั่นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาพึงปรารถนา ตามการรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าในตอนนี้มือกาววัย ยี่สิบสี่ ปีเริ่มอยากจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆเพื่อโอกาสการลงสนามเป็นตัวจริงกับสโมสรอื่น เขารู้ดีว่าโอกาสที่จะสอดแทรกขึ้นมายึดตำแหน่งของทางอาริซอนแบบถาวรในอนาคตอันใกล้นั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ดังนั้นการย้ายทีมออกไปจึงน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย ด้านยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เองแม้ว่าจะไม่อยากเสียเคเลเฮอร์ไปแต่ก็เข้าใจสถานการณ์ของเขาและไม่คิดจะขวางทางของเจ้าตัวหากมันเป็นความต้องการของตัวเขาเอง ล่าสุดก็ได้มีคนนำเรื่องนี้ไปสอบถามกับทางเอียนดอยหัวหน้าทีมข่าวของลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นเคเลเฮอร์ลงเล่นกับสโมสรต่อไปหรือไม่อย่างไร ผมคิดว่าคีวินเคเลเฮอร์จะย้ายทีมออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะดอยตอบ นั่นไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของใครทั้งนั้นแต่เพื่อประโยชน์ในเส้นทางอาชีพของตัวเขาเอง เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับคีวินคีเรเฮอร์กันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้เราขยับมาดูเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพในตำแหน่งนี้ของทีมเรากันบ้าง เพราะนอกจากความเป็นไปได้ในการอำลาสโมสรของทางเคเรเฮอร์แล้วอาเดรียนผู้รักษาประตูจอมเก๋าที่ในตอนนี้ทำหน้าที่เป็นนายด่านมือสามประจำทีมของเรานั้นก็ได้เตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรไปในช่วงซัมเมอร์นี้เหมือนกันหลังเขาเหลือสัญญาผูกมัดในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้และจะไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ นั่นหมายความว่าทีมของเราจำเป็นจะต้องเสริมผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูตัวสำรองเข้ามาเพิ่มเติมและตามการรายงานข่าวจากฟุตบอลนิวส์สื่อท้องถิ่นของประเทศเบลเยียมก็ได้ระบุลงมาเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังหันมาให้ความสนใจในตัวบาร์ทแฟร์บรุกเกนผู้รักษาประตูจอมหนึบของทางอันเดอร์เรชที่ได้รับฉายาจากสื่อเลยว่าเป็นซุปเปอร์แมนจากฟอร์มการเซฟประตูที่เหนียวแน่นหนึบเหมือนกับบินได้ของเขา เมื่อเรามาดูสถิติในภาพรวมจะเห็นว่ามือกาววัย ยี่สิบ ปีคือผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวามากที่สุดเป็นอันดับที่สามในทีมอันเดอร์เรชเมื่อวัดจากสถิติค่าเรตติ้งเฉลี่ยในการเล่นแต่ละนัด หากนับเฉพาะในการแข่งขันฤดูกาลนี้เขาก็เก็บคลีนชีทไปแล้วได้ถึงสิบนัดจากการเฝ้าเสา สามสิบเอ็ด เกมในการแข่งขันทุกรายการเราก็เพิ่งช่วยให้สโมสรผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายของศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้อีกด้วย ด้านอันเดอร์เลชเองก็ตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้แบบน่ารักน่ารุ้นที่ สิบสาม ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สิบเอ็ด ล้านปอนด์ซึ่งจะเป็นค่าตัวสถิติสูงสุดสำหรับผู้รักษาประตูของลีกเบลเยียม ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้เรากลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพในแผงมิดฟิลด์ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามามากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง เมื่อทีมของเราเตรียมเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังจากนาบีเกอีตาและอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนจะอำลาสโมสรไปหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้เมื่อหมดสัญญากับทีมและไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ ขณะที่อาตูเมโลมิดฟิลด์ที่ยืมตัวมาจากม้ารายยูเวนตุสแต่ไม่ประสบความสำเร็จก็จะถูกส่งตัวกลับไปยังต้นสังกัดที่แท้จริงของเขาเมื่อทีมเราตัดสินใจไม่ใช้เงื่อนไขในการซื้อขาด นั่นทำให้การเสริมมิดฟิลด์มีความจำเป็นอย่างมากและก่อนหน้านี้หนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ด้วยก็คือนิโคโรบาเรลล่าจอมทัพคนดังของทางงูใหญ่อินเตอร์มิลาน ทว่าล่าสุดดอนฮัตชิสันนักข่าวคนดังของ อี เอส พี เอ็น สำนักข่าวชื่อดังก็ได้ระบุว่านั่นหาใช่เป้าหมายที่แท้จริงของเราไม่เพราะตามการรายงานข่าวที่เขาได้รับการบอกกล่าวมานั้นคนที่ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ให้ความสนใจอย่างจริงจังก็คือเมสันเม้าท์ห้องเครื่องตัวเก่งของเชลซีและดีลนี้ก็ดูจะมีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆที่จะเกิดขึ้นเป็นจริงเสียด้วย ผมได้ยินข่าวลือมาเมื่อวานนี้ว่าการย้ายทีมของเมสันเม้าท์ไปอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงมากฮัตชิสันทวีตข้อความผ่านหน้า Twitter ส่วนตัวของเขา อย่างไรก็ตามแม้จะทวีตข้อความจั่วหัวเอาไว้แบบนั้นแต่ฮัตชิสันเองก็ไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงแหล่งที่มาของข่าวดังกล่าวหรืออะไรที่ทำให้เขามีความมั่นใจเช่นนั้น แต่สิ่งที่ชัดเจนเลยก็คือนั่นจะตรงกับความคิดเห็นของฟาบริซิโอ โรมาโนและเจมส์เพียสสองนักข่าวที่น่าเชื่อถือซึ่งก็ยืนยันตรงกันว่าทีมของเราให้ความสนใจในตัวเมาส์อยู่จริง เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยประเด็นของอีกหนึ่งนักเตะเป้าหมายในแผงมิดฟิลด์ของเราอีกเช่นเดียวกันซึ่งเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้เสียด้วย เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากจู๊ด เบลลิงแฮมสตาร์ดังจากค่ายเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ลิเวอร์พูลพยายามจะตามจีบและเกี้ยวพาราสีตลอดช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ในตอนนี้เขากำลังอยู่กับแคมป์ทีมชาติอังกฤษเพื่อทำศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกและสื่ออย่าง Anything Liverpool ซึ่งมีผู้ติดตามใน Twitter ราว สองแสน คนก็ได้หยิบฉวยภาพตอนที่เบลลิงแฮมพบปะกับแฟนบอลหนุ่มรายหนึ่งของทีมเราซึ่งสวมเสื้อที่ปักชื่อของโมฮัมเหม็ดซาลาห์อยู่ด้านหลังและเข้ามายื่นเสื้อลิเวอร์พูลให้กับทางจู๊ด ดาวเตะวัย สิบเก้า ปีก็ได้บรรจงเซ็นลายเซ็นของเขาบนเสื้อดังกล่าวด้วยความยินดี โดยมีแคปชั่นประกอบภาพดังกล่าวว่า จู๊ด เบลลิงแฮมกำลังเซ็นบนเสื้อของลิเวอร์พูลระหว่างรับใช้ทีมชาติอังกฤษ ทั้งนี้โคเซ่ เอนริเก อดีตแบ็กซ้ายเลือดสเปนิชของทีมเราก็ได้หยิบฉวยโพสต์ดังกล่าวมารีทวีตต่อ พร้อมกับกระตุ้นให้สโมสรทุ่มเงินคว้าตัวเขามาร่วมทีม หลังมองว่าตัวของนักเตะเองก็มีใจเหมือนกัน เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปได้โปรดอนุมัติเงินลงมา และคว้าตัวจู๊ด เบลลิงแฮมมาร่วมทีม เอนริเก้เขียนลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขา เราทุกคนต่างก็อยากได้ตัวเขา และเขาเองก็อยากจะย้ายมาด้วย แน่นอนว่าอุปสรรคใหญ่ของดีลนี้ก็คือเรื่องค่าตัวของนักเตะ หลังมีรายงานข่าวว่าดอร์ทมุนด์ได้ดันค่าตัวของเขาทะลุหลัก หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ไปแล้ว และเราก็ต้องตามมาดูกันต่อว่าท้ายที่สุดลิเวอร์พูลจะได้ตัวเบลลิงแฮมหรือไม่อย่างไร แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ